สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ นี้ก็มาพบกับผมในช่องวิธีลุยสวนกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเวลาประมาณเอ่อ จะหกโมงนะหกโมงนิดๆเนี่ยฮะ ก็ เอ่อ ฝนตกดีนะพี่น้อง ก็วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อ การใส่ปุ๋ยนะครับอ่าการใส่ปุ๋ย แบบยังไงให้อ่า ให้มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ให้ ให้ต้นไม้เอ่อได้ โตได้โตเร็วแล้วก็เอ่อได้ประหยัดต้นทุนที่สุดนะพี่น้องนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้ก็ฝน อ่า เมื่อวานฟ้าครึ้มอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ทางนี้ตกไหมนะครับ ก็ <coughs> แล้วแต่นะครับ อ่าแต่ละตำบลแต่ละพื้นที่นี่ เอ่อบางที่ก็ตกเยอะ <laughs> บางที่ก็ไม่มีนี่นี่ครับอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะพี่น้อง อ่าแต่ว่าเมื่อกี้ไปอีก อ่าผ่านมาอีกตำบลหนึ่งนี่ชุ่มเลยพี่น้อง ก็ มันก็แล้วแต่ทางพัดมานะ อ่า มาดูว่าการใส่ปุ๋ยของเรา <coughs> ทำยังไงนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แน่นอนเอ่อมี เริ่มมีการ เอ่อใส่ปุ๋ยแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นการเพาะปลูกแบบเต็มรูปแบบแล้วนี่พี่น้องเห็นนะ เอ่อ หน้าต้นมะม่วงไปนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับนู่นนะครับ กองอันอย่างนี้นี่ไม่ใช่กองอะไรนะครับ นี่เป็นกองปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เขาจะอ่าใส่นะครับ นี่ดูนะครับ เต็มเต็มอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณ อันนี้ <laughs> ผมว่าพันสอบเลยนะครับพี่น้องพันสอบเลยอ่า ว่าเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าดูจากสายตานะพี่น้อง ก็ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ประมาณ ประมาณอยู่ น่าจะ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบบาทนี่แหละนะครับปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่นี่ก็คูณเอานะพี่น้อง ถ้าพันสอบนี่ก็ เป็น หมื่นสองหมื่นนู่นแหละนะพี่น้องเขาก็ถ้าเยอะๆเขาก็ให้ถูกลงนะพี่น้อง ก็เป็นเรื่องปกติ ก็การใส่ปุ๋ยก็อย่างเมื่อกี้นะครับเขาก็เป็นการใส่ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยรองรองพื้นก่อนนะครับ เพราะว่าเอ่อเขาอยากจะให้มีแร่ธาตุ มี เอ่อ ไอ้ต้นเนี่ยมันเดินได้เร็วนะครับเอ่อ ก็ใส่ปุ๋ย เอ่อไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าวิธีการใส่ปุ๋ยนี่มันก็มีหลายสูตรหลายรูปแบบนะพี่น้อง เอ่อปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยอะไรนี่มันก็ มีแร่ธาตุอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันมันไม่ครบในสามองค์ประกอบของเขานะครับ ที่ว่า เอ็น พี เค นะครับอ่า N เอ่อนั่นแหละที่ทุกท่านทราบนั่นแหละนะครับ ตั้งแต่เรียน สมัยประถมอะไรเขาก็บอกนะครับว่า N ในตัว เจนฟอสฟอรัสอ่า เคโพแทสเซียมอะไรนะอ่าก็ นั่นแหละนะครับมันก็ เอ่อทำให้ต้องหาอ่า หา หาเอ่อพวกนี้นะพวกสามพวกมาให้ครบองค์ประกอบของต้นไม้นะครับอ่าดังนั้นที่ดีที่สุดก็คือ อ่าเคมีแหละนะพี่น้องแต่เพียงแต่ว่ามันแพงนะแล้วก็คำว่าเคมีนี่มันก็ไม่ดีเหมือนออร์แกนิกนะครับมันก็ อ่าเขาก็ ถือว่า อ่ายอมรับอยู่นะครับเพียงแต่ว่า เอ่อ มันก็เป็นเรียกว่าไม่ธรรมชาตินะพี่น้องเวลา เอ่อใส่ปุ๋ยนี่มันอาจจะเกิด เอ่อ ความบางบางท่านว่ามัน มันเคมีเขาก็ไม่อยากเล่นนะฮะเพียงแต่ว่า เอ่อ สายออร์แกนิกเขานะครับส่วนสายปกติเขาก็ก็ใส่ได้อยู่นะพี่น้อง อ่าเพราะว่า เอ่อเพื่อให้แร่ธาตุครบนะครับนะ คือ ส่วนผสมนะครับมันก็มีส่วนผสมหลายแบบบางทีบอกปุ๋ยเจ้านี้ถูกปุ๋ยเจ้านี้แพงนะครับเออมันก็ เราต้องดูอ่า ข้างหน้าข้างหลังตรงกลางด้วยนะครับว่าตรงไหนเขาเยอะตรงไหนเขาน้อยนะครับ อ่าถ้า ข้างหน้าเยอะนี่แปลว่า ออกใบนะครับเตรียมออกใบเพราะว่า อ่าเอ็นนี้มาจาก อ่าใบใบเยอะนะครับพี่น้องอ่าส่วนข้างหลังนี่ เอ่อออกดอกออกผลออกผลนะครับออกผลอ่า ก็ อ่าตรงกลางก็เป็นแบบ กลางๆนะครับอ่าออกดอกออกอะไรแต่ว่า ตรงตรงข้างหลังนี่ ถ้าสมมุตินี่มันสำปะหลังพี่น้อง ถ้าอยากได้เอ่อให้มันใหญ่ให้มันมันเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผล เยอะๆนี่เราต้องใช้ข้างหลังเอ่อ เยอะนะครับช่วงช่วงเอ่อประมาณเขาเขาเรียกระเบิดหัวพี่น้องระเบิดหัวช่วงห้าห้าเดือนนะห้าหกเดือนนี้เขาจะเอา อ่าเคหนักๆนะครับหรือว่าตัวข้างหลังนะอ่าอ่า ศูนย์ศูนย์สี่สิบหกก็มีนะครับอ่าดังนั้น ก็บางบางที่ก็สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็มีนะเพื่อเพื่อเร่งใบไปก่อนนะเพื่อเร่งใบให้เยอะครับเดี๋ยวลำต้นก็ อ่าก็ค่อยไอ้นี่นะครับแต่ว่าสวนยางเรานี่ก็ มี อ่าสูตรกลางๆนะครับสูตรกลางๆก็มีนะครับ อ่าแบบกลางสุดก็สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับแต่ว่าอ่าตอนนี้ก็มันก็มีหลายสูตรพี่น้องเขาก็พยายามทำมาเยอะแยะนะครับเพื่ออ่าอ่าลูกค้าด้วยนะครับอ่าอ่าบางทีก็เอาทำไมห้าหกร้อยเจ็ดร้อยบางทีก็ พันสามพันสี่นะครับเออมันก็ต้องดูนะครับในความหนักมันหนักที่ตรงไหนนะครับอ่า โอเคนะครับขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ